สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนไปกิน พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่สวนเมล่อนสีทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆมาสลักชื่อบนลูกเมล่อนกันค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ลูกเมล่อนสีเขียวของเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง น่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาลูกเมล่อนที่เราสลักชื่อกันไว้นะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็เห็นลูกเมล่อนของคนอื่นค่ะ เขียนไว้สวยงามมากๆเลยนะคะ เจอแล้วค่ะ ลูกแรกของเรานะคะ สลักเป็นชื่อช่องค่ะ ไปไหนไปกินนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยไหมล่ะคะ ลูกเมล่อนที่นี่นะคะ ลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญที่นี่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ ไร้สารพิษค่ะ นี่ค่ะ อวดโฉมกันอีกรอบนะคะ สวยงามไหมล่ะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่สนใจอยากได้เป็นของขวัญของฝากนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ
เผื่อมีลูกค้าคนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฮปปี้สงกรานต์
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆ ผลงานของเราถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมล่ะคะ ระหว่างเรากำลังเดินตัดเมล่อนกันอยู่นะคะ เราก็ได้ชิมเมล่อนสดๆแบบนี้เลยค่ะ นี่กินยั่วๆกันไปเลยค่ะ หลังจากที่ได้ลองชิมเมล่อนของที่นี่นะคะ หวาน หอม กรอบ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้มาลองชิมนะคะ จะต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ เดินตัดเมล่อนไปเรื่อยๆนะคะ ชมทางซ้ายที่ ทางขวาที่ เห็นลูกเมล่อนสีเหลืองตัดกับใบไม้สีเขียวนะคะ รู้สึกสบายตามากๆเลยค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์นะคะ สามารถมาเดินพักผ่อนชมสวนที่นี่ได้นะคะ หรือว่าชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมสลักชื่อบนลูกเมล่อนก็ได้นะคะ แบบพวกเราค่ะ ได้เป็นของขวัญของฝากถูกใจมากแน่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ลุงชัยเจ้าของสวนเมล่อนสีทองแห่งนี้นะคะ ใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ พาเราเดินเที่ยวชมสวนเมล่อนนะคะ สวนเมล่อนที่นี่เป็นเกษตรธรรมชาติค่ะ ไม่มีสารเคมีเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจการทำสวนเกษตรธรรมชาตินะคะ หรือว่าสนใจปลูกเมล่อนนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาลุงชัยได้เลยค่ะ ให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะคะ นอกจากที่นี่จะเป็นสวนเมล่อนสีทองแล้วนะคะ ยังปลูกพืชผักอื่นๆไว้อีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น มะเขือเทศ บัตเตอร์นัท มะม่วง และยังมีกล้วยพันธุ์โบราณอีกด้วยนะคะ อย่างกล้วยพันธุ์มะลิอ่องค่ะ วันนี้เราก็ได้ชิมเป็นครั้งแรกนะคะ กล้วยเนื้อแน่นๆเลยค่ะ ด้านในเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็หวานอร่อยมากๆเลยค่ะ ผลผลิตจากในสวนนะคะ จะมาวางจำหน่ายอยู่หน้าสวนแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เห็นซุ้มของสวนบ้านโฮมเกษตรแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาแวะซื้อของขวัญของฝากกันได้นะคะ รับรองว่าถูกใจมากแน่ๆค่ะ มีแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นฉลอม หรือว่าใส่กล่องแบบนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวสวนบ้านโฮมเกษตรธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้เลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวมาชิมเมล่อนหวานๆของที่นี่กันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะนำรูปสวยๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปสนุกที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ